ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบเอาไว้ก่อนนะฮะว่าวันนี้ ผมจะพูดด้วยความสำรวมนะครับ จากเรื่องที่ทุกท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับพูดถึงศึกพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันนี้นะครับแบ่งเป็น3ช่วงเวลาแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่าจะไม่มีคู่หัวค่ำ 6:30 น.ตามเวลาของบ้านเราจะไม่มีนะครับจะไปเริ่ม คู่แรกเนี่ยตามเวลาบ้านเราก็ 3 ทุ่มตรงคู่เอกก็ในช่วง 3 ทุ่มก็เป็นเชลซีกับซันเดอร์แลนด์ แล้วก็ตามมาด้วยคู่ 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับไบรตันแล้วก็ตบท้ายด้วยคู่ดึกดีตี 2ของค่ำคืนวันนี้นะครับตามเวลาของประเทศไทยเนี่ย ก็จะเป็นพวกพรี่ๆลิเวอร์พูลนะฮะจะยกพลไปเยือนสโมสรผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดก็ขออนุญาตเจาะไปที่2คู่หลังนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมล่าสุดสามารถที่จะบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับคู่แค้นตลอดชาติของตัวเองอย่าง ลิเวอร์พูลได้สำเร็จแล้วก็เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่รูเบน อโมริมเข้ามาเป็นกุนซือของปีศาจแดงเนี่ยที่ ชนะคู่แข่งติดต่อกัน2นัดในพรีเมียร์ลีก แล้วก็ถ้านับเฉพาะเกมในบ้านนะครับก่อนหน้านี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยก็สามารถที่จะเอาชนะคู่แข่งมาได้3เกมติดต่อกันในบ้านของตัวเองแต่ถ้าว่าวันนี้ครับผู้มาเยือนนะก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา ไม่แพ้มา4นัดแล้วก็เป็นทีมที่ มีความเหนียวแน่นแข็งแกร่งแพ้ยากเล่นเป็นระบบนะครับ ไบรตัน เท่านั้นไม่พอนะครับ ช่วงหลังคือนับตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมาเนี่ย แมนยูไม่ทราบเป็นอะไรก่อนหน้านี้เวลาเจอกับไบรตันนี่ขนมกรุบเลย นะชนะได้ตลอดนะครับชนะแบบติดต่อกันเป็น10นัดเลยด้วยซ้ำ แต่นับตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมาเนี่ยโอ้โหเจอกับไบรตันทีไรมักจะมีปัญหาเอาง่ายๆ7เกมล่าสุดที่เจอกับไบรตัน แมนยูสามารถเอาชนะคู่แข่งทีมนี้เนี่ยได้เพียงแค่หนเดียวเท่านั้นเองส่วนอีก6เกมที่เหลือ แมนยูแพ้รวดเลยนะครับแพ้ไบรตันทั้งในบ้านทั้งนอกบ้านที่สำคัญ เจอกับไบรตันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด3ฤดูกาลล่าสุดโอ้โหถูกทีมนกนางนวลเนี่ยบุกมาเหยียบจมูกควักชัยชนะกลับออกไป3ครั้งติดต่อกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็พังภาพ คาบ้าน3-1ย้อนกลับไปเมื่อ2ฤดูกาลก่อน ก็แพ้ด้วยสกอร์เดียวกันนะครับก็คือ3-1ส่วนเมื่อ3ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแมนยูเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็ถูก ไบรตันบุกมาเฉือนไป2-1เห็นไหมครับ7เกมล่าสุดแพ้ไป6ชนะแค่นัดเดียวเป็นเกมที่ไม่ค่อยมีความหมายอะไรด้วยแล้วก็3เกมในบ้าน3ฤดูกาลล่าสุดเนี่ยแพ้รวดเลยเพราะฉะนั้นมาแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าณจุดนี้ณตอนนี้ช่วงนี้นะฮะแมนยูเนี่ยกลายเป็นทีมที่เหมือนจะแพ้ทางนกนางนวลจากแดนใต้ทีมนี้นะครับเรียกว่า เป็นของแสลงเลยทีเดียวเกมนี้มันสำคัญตรงที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่ชนะติดต่อกัน2เกมในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกเนี่ยมันก็สร้างความฮึกเหิมสร้างความมั่นใจให้กับ บรรดาแฟนๆนะครับบรรดาเด็กผีนะเรดอาร์มี่เนี่ยก็หลายคนก็คาดหวังเอาไว้ว่ามันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีซึ่งตรงนี้ครับรูเบน อโมริมต้องแสดงให้เห็นนะครับว่าเขาสามารถที่จะยกระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากทีมที่ ผีเข้าผีออกไม่มีความสม่ำเสมอชนะแพ้เสมอนะฮะวนลูปกันไปเป็นวงจรอะไรแบบนี้ต้องหยุดตรงนี้ให้ได้แล้วก็แสดงความคงเส้นคงวาออกมานะครับก็คาดว่ากุนซือชาวโปรตุเกสคงจะไม่เปลี่ยนทีม จากเกมล่าสุดในศึกแดงเดือดเนี่ยมากนักผู้รักษาประตูก็น่าจะเหมือนเดิมคือเซนเนอร์ลัมเมนส์ลงเล่น2นัดนะครับ เสียแค่1ประตูแล้วก็ทีมชนะ2นัดเลยเราจะเห็นว่าพอลัมเมนส์ลงเฝ้าเสาแล้วเนี่ยเกมรับดูมั่นคงมากขึ้นนะบรรดากองหลังเนี่ยเล่นอย่าง มั่นอกมั่นใจไม่พะวักพะวงนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดตอนนี้ยึดมือหนึ่งได้อย่างถาวรแล้วก็คือเซนเนอร์ลัมเมนหลัง3นะครับอาจจะใช้ชุดเดิมนี่แหละเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ยแฮร์รี่แม็กควายโชว์ฟอร์มได้ดีโหม่งประตูชัยให้ทีมได้เพราะฉะนั้นจะไป drop เขาเป็นตัวสำรองมันก็ดูกระไรอยู่นะแม็กควายก็ยืนเป็นปราการหลังตัวกลางนะครับเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวกลางขนาบข้างขวาด้วยมาไตส์เดลิกแล้วก็ทางซ้ายก็คือลุคชอนั่นหมายความว่า เลนี่โยโรจำเป็นต้องนั่งไปก่อนส่วนวิงแบ็กขวาอะไรที่มันดีอยู่แล้วนะครับอย่าไปเปลี่ยนมันเล่นในบ้านไม่จำเป็นต้องกลัวใช้อามัดดิยาโลไปเลยทางซ้ายนะฮะก็คาดว่าน่าจะส่งลูกรักนะฮะลูกรักอย่าง เดียโก้ดาโลลงก่อนแพทริกดอกกูส่วนตรงกลางนะครับได้พักมาเต็มๆกลางสัปดาห์ไม่มีแข่งเพราะฉะนั้นกาเซมิโร่น่าจะพร้อมจับคู่กับหัวหน้าทีมอย่างบรูโน่แฟร์นันส์นะครับซึ่ง ถ้าเกมนี้ลงเป็นตัวจริงก็จะเป็นเกมที่300ให้กับปีศาจแดงนะครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ลงสนามมากที่สุดแล้วก็เป็นผู้เล่นที่สามารถสร้างโอกาสในการทำประตูได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้ด้วยนะตรงกลางไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดกาเซมิโร่กับบรูโน่แฟร์นันจะยืนคู่กันขยับขึ้นไปนะครับ ในตำแหน่ง double ten มิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยที่แน่ๆไบรอันเอมเบอร์โมนะฮะได้ลงเล่นอยู่แล้วเอมเบอร์โมเนี่ยถูกโฉลกกับการเจอไบรตันด้วยเพราะว่าสมัยที่อยู่กับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเคยยิงไบรตันไปถึง3ประตูเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่ มิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติแคเมรูนผู้นี้อีกครั้งส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งก็คาดว่าน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับอะไรที่มันไม่ได้ผิดพลาดไม่ได้เสียหายก็ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนเมสันเมาส์นะครับโอเคอาจจะในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมเนี่ยอาจจะยังดูไม่ได้มีความหวือหวาอะไรมากนักแต่ลงไปแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์เฉพาะอย่างยิ่งนะฮะช่วยเกมรับได้ดีมากช่วยไล่บีไล่บทคู่แข่งนะครับหน้าเป้าเกมที่แล้วเนี่ยใช้ ตัวปลอมใช้รูปแบบการเล่นแบบเป็นตัวปลอมเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านผมมองว่าน่าจะกลับมาใช้หน้าเป้าขนาดแท้เอาเบอร์ 9 จริงๆเนี่ยลงเพราะฉะนั้นนะครับก็มีความเป็นไปได้สูงที่เบนยามินเชสโกจะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ น่าเสียดายเหมือนกันนะครับที่จะต้อง drop มาเตอุสคุนยาเป็นตัวสำรองแต่ก็ต้องดูอีกครั้งนะบางทีเขาก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปตามหน้างานนะครับถ้ามันเป็นไปตามที่ผมคาดเนี่ยก็เท่ากับว่ารูเบน อโมริมจะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งจากเกมล่าสุดที่แอนฟิลด์เนี่ยแค่ตำแหน่งเดียวก็คือศูนย์หน้าตัวเป้าใช้เบนยามินเชสโกลงมาเป็นตัวจริงไบรตันนะครับผมมองว่าเขามาด้วยระบบนะแล้วก็ผู้เล่นมีความมั่นใจเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเก่าอย่างแดนนี่เวลเบกโอ้โหช่วงหลังเนี่ยอายุมากนะแต่ยิงกระจายเพราะฉะนั้นเขาไม่กลัวแน่ๆผมมองว่าไบรตันไม่มาอุดแล้วก็ด้วยสถิติในอดีตที่ผ่านมานะครับเขาเหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือไบรตันเนี่ย เป็นทีมที่มีเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะแมนยูเนี่ยมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกณตอนนี้เลยนะครับนะอันดับ2คือแมนซิตี้อันดับ1เนี่ยคือไบรตันคือพูดง่ายๆว่าเจอเมื่อไหร่แม่งชอบชนะแมนยูเพราะฉะนั้นเกมนี้เขาไม่มารถบัสแน่ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไปเล่นเหมือนเกมที่แล้วเนี่ย มันก็ใช่ที่นะฮะเกมที่แล้วเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเฉพาะการสถานการณ์บังคับว่าต้องเล่นเกมรับถอยต่ำๆ low block อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ใช้การตอบโต้ด้วยการวางยาวข้าม กองกลางเลยแต่ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยจะไปเล่นแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าคู่แข่งก็พอฟัดพอเหวี่ยงอันดับแมนยูสูงกว่าด้วยซ้ำ นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเล่นต่อหน้ากองเชียร์ของตัวเองที่โรงละครแห่งความฝันเพราะฉะนั้นแมนยูจะพยายามที่จะครองบอลแล้วก็บุกใส่ไบรตันซึ่ง <laughs> พูดตรงๆมันอาจจะไม่ดีก็ได้ก็ยังมองว่าเป็นเกมที่น่าหนักใจนะครับแม้ว่าจะเล่นในถิ่นตัวเองก็ตามรูปเกมเนี่ย อาจจะไม่เหนือกว่ามากหรืออาจจะเป็นรองด้วยซ้ำ ส่วนผลการแข่งขันเนี่ย ขออนุญาตนะฮะผมถือเคล็ดเวลาแมนยูแข่งเนี่ยจะไม่ฟันธงนะฮะก็คิดว่าอ่ะเต็มที่ไม่น่าจะคาบ้านแล้วกัน <laughs> สำหรับคู่สุดท้ายนะครับของศึกพรีเมียร์ลีกประจำค่ำคืนวันนี้ ก็ย้ำอีกทีนะครับว่าเตะกันดึกหน่อย ตี 2 นี่ยังดีนะฮะ เขายังไม่เปลี่ยนเวลาเป็นเวลาหน้าหนาวก็เดี๋ยวเปลี่ยนในเดือนนี้แหละนะพอหน้าหนาวแล้วก็จะขยายออกไปอีก1ชั่วโมง 3 ทุ่มก็จะเป็น 4 ทุ่มจาก 6 โมงครึ่งก็จะเป็นทุ่มครึ่งจาก ตี 2 ก็จะกลายเป็น ตี 3 โอ้โหทีนี้ล่ะบอกได้คำเดียวว่าสนานแต่ไม่เป็นไรสามารถดูย้อนหลังได้ทางช่อง Monomax ใครยังไม่ติดก็ติดไว้นะครับลิเวอร์พูลนะก่อนหน้านี้ แพ้มา 4 เกมติดต่อกันในทุกรายการ ก่อนที่จะหยุดสถิติของตัวเองได้ด้วยการบุกไปขยี้ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตถึงถิ่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยนะครับชนะด้วยสกอร์ถึง 5-1 ก็เรียกว่า ดึงความมั่นใจดึงความเชื่อมั่นของตัวเองกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งเกมนี้จะต้องเจอกับเบรนท์ฟอร์ดแต่พอผมไปเปิดสถิติดูเนี่ยโอ้โหสถิติก่อนหน้านี้นะครับ5นัดล่าสุดเนี่ยลิเวอร์พูลชนะรวดเลยนะครับในพรีเมียร์ลีกชนะมา5เกมติดต่อกันนะครับ ก็ดูแล้วตรงจุดนี้เนี่ยเหนือกว่าไปแล้ว1กิ๊กแต่ลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีมันยังมีปัญหาด้วยการปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่นนะครับจาก2ฤดูกาลก่อนจากทีมของเจอร์เก้นคล็อปมาฤดูกาลที่แล้วมาฤดูกาลนี้เนี่ยนะแล้วมันก็กลายเป็นว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นคือเราจะเห็นเลยเกมรับ เสียประตูง่ายไม่เหนียวแน่นแข็งแกร่งเหมือนเดิม เฉพาะอย่างยิ่งเวลาถูกโจมตีด้วยลูกกลางอากาศลูกตั้งเตะลูกทุ่มไกลนะครับง่ายๆเลยนัดที่แล้วเห็นไหมเจอแมนยูก็มาเสียประตูสุดท้ายเนี่ยจากลูกเตะมุมที่บรูโน่แฟร์นันด์เปิดไปเข้าศีรษะของไอหัวแตงโมแม็กควายโขกเข้าไปเบรนท์ฟอร์ดก็ถือเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่ มีความเชี่ยวชาญ ในการเล่นลูกกลางอากาศแม้ว่าจะไม่มีเอมเบอร์โมนะฮะแม้ว่าจะไม่มีอีวานโทนี่ไม่มีโยอันวิซ่าเขาก็มักจะปั้น ดาวดวงใหม่ขึ้นได้ตลอดเวลานะครับก็ณปัจจุบันเนี่ยก็เป็นอีกอร์ติอาโกหัวหอกชาว บราซิเลียนนะฮะนักเตะสายพันธุ์แซมบ้าก็ยิงได้เป็นระยะนะก็ถือว่าเป็นตัวอันตรายที่น่าจะคุกคามเกมรับของลิเวอร์พูลได้เช่นกันอาร์เนอร์สล็อตนะครับถ้าไม่คิดมากนะ จัดทีมนะครับตามฟอร์มการเล่นอย่าไปคิดเรื่องค่าตัวอะไรมากนะครับอันนี้ผมพูดถึงตำแหน่งกองหน้านะคือเอาตรงๆพอใช้อเล็กซานเดอร์อีซักแล้วเนี่ยไปดูสถิติได้เลยลงตัวจริงนะครับมักจะถูกเปลี่ยนตัวออกเร็วไม่จบครึ่งแรกก็ครึ่งหลังเล่นไปได้แป๊บเดียวนะแล้วก็พออีซักลงตัวจริงเนี่ยเปอร์เซ็นต์ชนะของลิเวอร์พูลเนี่ย ลดลงไปอย่างฮวบฮาบถ้าใครสนใจเรื่องสถิติเรื่องตัวเลขเนี่ยถ้าอาร์เนอร์สล็อตคำนึงถึงเรื่องนี้นะครับก็ควรจะให้อูโกเอกิติเก้ลงเล่นเป็นหัวหอกตัวจริงเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวเตะชาวฝรั่งเศสผู้นี้ลงตัวจริงนะครับ เปอร์เซ็นต์ชนะของลิเวอร์พูลคือ 100% นะชนะ 100% นะหรือทางที่ดีถ้ามันรักพี่เสียดายน้องไม่รู้ว่าจะตัดใครก็ทำแบบเกมกับแฟรงก์เฟิร์ตเกมล่าสุดนี่แหละให้เล่นกองหน้าคู่กันไปเลยก็ขึ้นอยู่กับว่าจะคิดมากคิดน้อยจะกล้าหรือเปล่านะฮะเช่นเดียวกันโฟลเรียนเวียสนะครับล่าสุดทำแอสซิสต์ได้คนเดียวเลยนะ2แอสซิสต์เพราะฉะนั้นไม่ควรจะ drop ครับนักเตะกำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงแล้วก็เล่นได้มีประโยชน์นะครับการเคลื่อนที่การจ่ายบอลเนี่ยโอ้โหมันทะลุทะลวงนะครับมันจ่ายบอลแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะไป สร้างความลำบากใจให้กับเกมรับของคู่แข่งได้ ปัญหาก็คือตรงกลางเนี่ยนะก็ต้องรอเช็คฟิตไลออนกราเฟนแบก ไม่ลงแล้วมันก็ส่งผลกระทบอยู่พอสมควรเหมือนกันแต่อย่างเกมล่าสุดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเคอร์ติสโจนนะครับสามารถที่จะ ลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางได้อย่างไม่ขัดเขินแล้วก็ โชว์ฟอร์มได้ไม่ใช่เบาเลยทีเดียวนะประตูก็น่าจะเป็นมือสองอย่างมาม่านะฮะมามาดัชวิลลี่ลงเฝ้าเสาไปแผง back four ทางขวาฟริมปงลงเล่นไม่ได้ก็น่าจะเป็นคอร์เนอร์แบรดลีย์ทางซ้าย จริงๆอ่ะผมถ้าดูจากสายตาของเด็กผีอย่างผมนะฮะผมมองว่าแอนดรูโรเบอร์สันเนี่ย แม้ว่าจะโรยราไปนะแม้ว่าจะอายุมากขึ้นเรี่ยวแรงพละกำลังเนี่ยมันถดถอยแต่ก็มันเข้ากับระบบมันมีประโยชน์มากกว่ามิลอสเคอร์เคชนะครับก็น่าจะใช้โรเบอร์สันเนี่ยดีกว่าแต่ก็พอลงเล่นไปเมื่อกลางสัปดาห์ก็น่าจะมีการ rotation กลับมาเป็นเคอร์เคชอีกครั้งหนึ่งคู่เซนเตอร์แบ็กก็เปลี่ยนไม่ได้นะก็เป็น ฟันไดคู่กับโกนาเต้ไปตรงกลางนะถ้าคาร์เบนแบกลงไม่ได้เคอร์ติสโจนส์นะครับน่าจะได้ลงคู่กับโดมินิกโซบอสไลนะหรือโซโบนะครับส่วนหน้าต่ำ ผู้เล่นตำแหน่งหมายเลข10ก็จะเป็นใครไปเสียไม่ได้นอกจากดาวเตะค่าตัว116ล้านปอนด์อย่างฟลอเรนเวียส บางทีอาจจะถึงเวลานะครับที่แอสซิสต์หรือประตูแรกในลีกสูงสุดของอังกฤษเนี่ยจะมาถึงในเกมนี้ก็เป็นได้ส่วน3ตัวบนคำถามมันเกิดขึ้นนะครับคือโมซาร่านะแล้วก็มันเกิดดราม่าช่วงท้ายเกมที่ซาร่าหลุดไปแล้วมีเวียสวิ่งตามมานะครับอยู่ในตำแหน่งอยู่ในที่ว่างอยู่ในพื้นที่ที่สามารถที่จะทำประตูได้ถ้าซาร่าใจกว้างแล้วปาดไปให้แต่ของแบบนี้นะฮะบางทีมันก็เราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นไงถ้าเราเป็นซาร่าเราก็อาจจะหามุมหาเหลี่ยมเนี่ยที่จะจ่ายบอลให้เวียสไม่ได้ก็เลยต้องตัดสินใจสับไกยิงด้วยตัวเองผมยังเชื่อนะว่าซาร่าจะได้กลับมาเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งไม่งั้นเขาไม่ drop ไปเมื่อกลางสัปดาห์หรอกเขาก็ให้ไปพักบ้างนะไปพักผ่อนสมองแล้วก็น่าจะกลับมาลงเป็นตัวจริงในเกมนี้ส่วนทางซ้ายไม่ต้องไปแตะต้องกับเขาครับ Untouchable โคดี้คักโปส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าถ้าไม่เอาซาร่าลงก็สามารถใช้อีซักกับเอกิติเก้เนี่ยลงเล่นคู่กันได้แต่พอกลับมาเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมมองว่าอาร์เน สล็อตจะยังยืนนะรูปแบบตำแหน่งเดิมไว้ก่อนก็คือ 4-2-3-1 เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นกองหน้าตัวเป้าอย่าไปคิดมากครับ สิ่งที่ต้องยอมรับความจริงก็คือชั่วโมงนี้เอกิติเก้ดีกว่าอเล็กซานเดอร์อีซักเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปฝืนถ้าใช้เอกิติเก้ลงเนี่ยโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะ กลับออกมาจากสโมสรผึ้งน้อยพร้อมกับ3แต้มในมือเนี่ย ก็มีสูงนะฮะแล้วก็ดูสถิติดูอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะก็ดูแล้วลิเวอร์พูลน่าจะครองบอลบุกมากกว่า นะแต่ที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ใช้โอกาสกัน ค่อนข้างจะสิ้นเปลืองนะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยนะสร้างโอกาสได้เยอะเกมรุกบุกกดดันขึงคู่แข่งหาโอกาสหาจังหวะกระทุ้งตะข่ายได้เป็นระยะเนี่ยมันก็มีโอกาสชนะมากกว่าอยู่แล้วก็ยังเชื่อลึกๆนะว่าไม่น่าจะมีอะไรพลิกล็อกนะครับพลิกล็อกก็ไม่ถึงขนาดแพ้เพราะว่าถ้าลิเวอร์พูลแพ้อีกก็จะเป็นการแพ้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย4เกมติดต่อกันซึ่งมันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะเต็มที่อย่างแย่ที่สุดผมมองว่า จะเสมอแต่ยังเชื่อนะครับว่า พวกพรี่ๆพลพรรคหงแดงผู้หางการ จะบุกไปเชือดเจ้าถิ่นอย่างเบรนท์ฟอร์ดได้สำเร็จในที่สุดครับ